คำถามข้อที่หนึ่ง ชายนาทีเนี่ยเขาแบ่งเนาะแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือหญ้าพุทธรักษากลุ่มที่สองทานตะวันถั่วลิสงกลุ่มที่สามเฟิร์นข้าหลวงหลังลายแล้วก็มอสถามว่าใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกพืชออกเป็นสามกลุ่มอ่า ข้อข้อใดก็คือข้อใดที่ใช้เกณฑ์ในการจำแนกพืชนี่แหละนะคะ อันแรกครูถามก่อนนะพืชมีดอก หรือไม่มีดอกเรามาดูก่อนว่ามันใช้เกณฑ์นี้ได้ไหม เออหญ้ากับพุทธรักษาเป็นมีดอกหรือไร้ดอก อ่ากลุ่มที่หนึ่งมีดอก กลุ่มที่สองทานตะวันถั่วลิสงก็มีดอก กลุ่มที่สามเฟิร์น เฟิร์นกับมอสพวกนี้เป็นพวกไร้ดอกอ่ะอันนี้อยู่กลุ่มที่สามนะพืชมีดอกหรือไม่มีดอกพืชมีดอกหรือไม่มีดอกอ่ะโอเคสามข้อนี้ใช้ได้เลย มันมีอีกอ้าวข้อที่สี่ถามว่าใช้ใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ได้ไหมเราก็ดูก่อนใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่เป็นเกณฑ์ได้ไหมใบเลี้ยงเดี่ยวอ้าวหญ้าพุทธรักษาเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว โอเคกลุ่มหนึ่งเนาะทานตะวันกับถั่วลิสงเป็นพืชใบเลี้ยงคู่อ่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลายมอสเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวโอเค เวลาเราแบ่งกลุ่มเนี่ยสามารถใช้เกณฑ์เหล่านี้แบ่งพืชออกจากกันได้ ได้ไหมได้เพราะทุกอันนี้อยู่ในเกณฑ์นะคะก็คือมีดอกไร้ดอกแล้วก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ใบเลี้ยงคู่อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเราตอบข้อที่สอง ข้อที่สองข้อมูลแสดงโครงสร้างภายนอกของพืชสี่ชนิดเป็นดังตาราง A B C D นะคะโครงสร้างของพืช โครงสร้างของพืชอ่ะพืชต้องประกอบไปด้วยอะไรรากลำต้นใบ ผล กลีบดอกอันนี้คือโครงสร้างภายนอกเนอะก็ก็บอกว่าไอ้เครื่องหมายติ๊กถูกนี้ก็คือมันมีเป็นส่วนประกอบส่วนเครื่องหมาย X ก็คือไม่มีอ่ะ เอ่อข้อใดกล่าวถูกต้องในการแยกประเภทของพืชแต่ละชนิดได้ถูกต้องเรามาดูเอ่อในช้อยมีพืชไม่มีดอกพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ ไร้ดอกกับมีดอกประเภท A A เนี่ยเป็นพืชมันไม่มีกลีบดอกเนาะ A ก็เป็นพวกไร้ดอกโอเค B C D อ่ะมีดอกจ้าส่วนใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ดูยังไงเขาบอกว่าใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่เนี่ยให้ดูที่ ที่จำนวนกลีบดอก ถ้ากลีบดอกเป็นสามหรือหกก็เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว ส่วนถ้าสี่ห้านี่จะเป็นใบเลี้ยงคู่ ดังนั้นในการแบ่งไหนที่แบ่งได้ถูกต้อง A เป็นพืชไม่มีดอกถูกไหม A เป็นพืชไม่มีดอกอ้าวถูกค่ะ B เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวถูกไหมอ่ะถูกด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วตอบข้อนี้เลย อ่ะส่วนข้อสอง B เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอ่ะถูกอ่ะ D เป็นพืชใบเลี้ยงคู่อ่ะผิดตรงนี้ผิดนะ อ่ะข้อที่สาม B เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ผิดสิ B ต้องเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวอ่ะโอเค C เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอ้าวผิดอีก โอเคงั้นได้คำตอบนั่นแหละ แผนผังข้อที่สามแผนผังแสดงการจัดกลุ่มพืชห้าชนิดแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม เอ่อพืชห้าชนิดแบ่งเป็นสองกลุ่มเขาถามว่าจากแผนผังพืชชนิดใดควรอยู่ในกลุ่มกอไก่ อ่าพืชที่มีก็มีมอสมีตำลึงมีกุหลาบพุทธรักษาข้าวแบ่งพืชออกเป็นกลุ่มกอก็ได้แก่มอสกลุ่มขอ กลุ่มขอได้แก่ตำลึงแล้วก็พุทธรักษาแล้วก็ข้าวอ่ะสังเกตนะลูกสอง สองกลุ่มนี้มันมีอะไรที่ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นไงลูกบอกปุ๊บได้เลยไม่มีดอกหรือเรียกว่าไร้ดอก ส่วนกลุ่มขอเป็นไงมีดอกเนาะมีดอกเพราะฉะนั้นถ้าจะหาพืชมาอยู่ในกลุ่มกอต้องเป็นพวกไร้ดอก ดังนั้นต้นอะไรไร้ดอกอ่ะต้นเฟิร์น ตอบได้อย่างรวดเร็ว ข้อที่สี่เด็กชายนาวินเก็บดอกไม้สี่ชนิดชนิดละสองดอกมาผ่า มาผ่านะแล้วก็ดึงดูส่วนประกอบ ของดอกแล้วบันทึกผลดังตารางอ่ะเราก็ดูก่อนส่วนประกอบของดอกไม้อ่ะพวกนี้แสดงว่า วิเคราะห์ได้เลยเนาะช้อยก็จะเป็นครบส่วนไม่ครบส่วนสมบูรณ์เพศไม่สมบูรณ์เพศครบส่วน ไม่ครบส่วน A ครบส่วน C ครบส่วนสมบูรณ์เพศมีดอกอะไรคะอ้าว A สมบูรณ์เพศ C สมบูรณ์เพศอัตโนมัตินะถ้ามันเป็นดอกครบส่วนมันจะเป็นดอกสมบูรณ์เพศด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่สมบูรณ์เพศก็ต้องมีอะไร B แล้วก็ D อ่ะไม่สมบูรณ์เพศก็จะไม่ครบส่วนด้วยดังนั้นข้อใดกล่าวถูกต้องดอกไม้ที่มีส่วนประกอบไม่ครบส่วนก็คือ A และ B อ่ะผิดสิอ่า ดอกไม้ที่มีส่วนประกอบครบส่วนเราดูก่อนถ้าครบส่วนต้องเป็น A และ C อ่ะโอเคถูกต้องข้อนี้เลยตอบข้อสอง ข้อที่ห้านักเรียนปลูกพืชชนิดหนึ่งในกระถางจนกระทั่งเริ่มออกดอกก่อนที่ดอกจะบานหนึ่งวันนักเรียนเอาถุงกระดาษครอบดอกเอาไว้ ปลูกพืชก็คือปลูกพืช มีใบเนาะแล้วก็มีดอกอ่ะมีดอกอยู่ดอกตุ้ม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 เราบอกว่าเราหาอะไรมาปิดมันไว้ อ่าหนึ่งสัปดาห์กระดาษกระดาษ หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์พบว่านะแกะถุงออกปรากฏว่าอีดอกอันนี้มันเป็นไงลูกมันบานภายในมีเมล็ดด้วยเจนตรงนี้คือเมล็ดนะคะข้อไหนที่อธิบายได้ชัดเจนที่สุด กอไก่เขาบอกว่าดอกของพืชชนิดนี้เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ถ้ามันมีเมล็ดก็ต้องสมบูรณ์เพศนะต้องมีผู้กับเมีย อ่ะพืชชนิดนี้สืบพันธุ์แบบ อาศัยเพศอ่ะถูกต้องสิ มีเพศผู้เพศเมียพืชชนิดมีการถ่ายเรนูเกิดขึ้นอ่ะถูกต้องนะคะลองเรนูเนี่ยก็คือ ของตัวผู้มันต้องปลิวไปหาดอกยอดเกสรตัวเมียนะคะละอองเรนูถ่ายเรนูก็คือการที่ละอองเรนูตกไปอยู่บนยอดเกสรตัวเมีย ปลิวไปตกยอดที่ยอดเกสรตัวเมียนะคะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นในเมื่อมันออกลูกออกผลได้แสดงว่ามันต้องถูกทั้งสามข้อตอบนี้เลยค่ะ ข้อที่หก ส่วนประกอบของพืชชนิดหนึ่งออกมาก็คือตัดรากมีราก มีลำต้นแล้วก็ใบ แล้วแยกส่วนประกอบใส่ในภาชนะ A B C เอาไปสังเกตรูปลักษณะภายนอกและทดสอบแป้งด้วยสารละลายไอโอดีน ไอโอดีนปกติมันเป็นสีน้ำตาล ถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม แสดงว่ามันมีแป้งอ่ะดังนั้นอ่ะ A มีแป้งไหม A มีแป้ง B มีแป้งไหม B มีแป้ง C ไม่มีแป้งอ่ะโอเค หากต้องการวาดส่วนประกอบ วาดโครงสร้างที่มันทำหน้าที่คายน้ำแล้วก็ทำหน้าที่ดูดน้ำของพืช ควรเลือกส่วนประกอบใดมาวาด คายน้ำคืออะไรเด็กๆเราต้องรู้ ส่วนที่คายน้ำของพืชก็คือใบ ส่วนที่ดูดน้ำของพืชก็คือรากอ่ะดังนั้น A B หรือ C ที่เป็นใบ ใบก็ต้องสังเคราะห์แสงได้ เพราะฉะนั้นใบต้องเป็น A หรือไม่ก็ B อ่ะเรานี้ถ้าเป็นใบต้องมีอะไรลูก ต้องมีปากใบ ดังนั้นก็บอกได้เลยใบก็คือ B ใบคือ B ส่วนราก รากทำหน้าที่ดูดน้ำ รากสังเคราะห์แสงได้ไหม รากสังเคราะห์แสงไม่ได้ เพราะนั้นน่าก็น่าจะเป็น C รากมีสีขาว โอเค รากไม่พบปากใบ C ค่ะ รากก็คือ C B และ C อ้าว ตามลำดับด้วยนะ ก็ต้อง B ขึ้นก่อน ข้อที่เจ็ด ข้อมูลแสดงวัฏจักรของพืช มีพืชดอกสี่ชนิด ให้ไว้แบบนี้ ชนิดกขอและคอเขาบอกว่าจากข้อมูลเนี้ยชาวสวนเขาต้องการปลูกพืช เพื่อเก็บดอกไปขายควรปลูกพืชชนิดใดทำให้สามารถเก็บดอกได้เร็วที่สุด เก็บดอกขาย ดอกที่โตเต็มที่เราถึงจะเก็บได้ใช่ไหมคะ ต้นตั้งแต่ปลูกถึงเก็บดอกขายอันไหนที่จะออกดอกเก็บดอกได้เร็วที่สุดจำนวนวันต้องน้อยที่สุด เราก็ทำการคำนวณมาเลยค่ะ เอาชนิดกบวกกันนะบวกเจ็ดบวกสี่สิบห้าบวกสิบห้าชนิดขอสิบห้าบวกสามสิบบวกสี่สิบห้าบวกสิบห้าชนิดคอเจ็ดบวกสี่สิบบวกเจ็ดชนิดงอสิบห้าบวกยี่สิบบวกสิบสี่ อ่ะการที่ครูคำนวณมาแล้วก็จะพบว่า พืชที่มีจำนวนวันน้อยที่สุดก็คือชนิดงอตามนี้เลยนะได้สี่สิบเก้าวันค่ะโอเคงั้นตอบเลยค่ะงองู ข้อที่แปด พืชต้นหนึ่งมีดอกไม่สมบูรณ์เพศโดยดอกตัวผู้และดอกตัวเมียอยู่บนต้นเดียวกันโอ้โอเคเข้าใจละ แบบนี้ อันนี้อาจจะเป็นดอกตัวผู้อันนี้อาจจะเป็นดอกดอกตัวเมียนะคะมันอยู่บนต้นเดียวกัน เอ่อเริ่มออกดอกพร้อมกันแต่ระยะเวลาในการเจริญที่พร้อมปฏิสนธิจะไม่เท่ากัน อ่ะโอเค ฉะนั้นเรามาดูที่ตรงนี้นะคะ ระยะที่ออกดอกเนี่ยเท่ากันแต่ว่าดอกที่พร้อมจะปฏิสนธิเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่เท่ากัน ตัวเมียใช้เวลาบานอ่ะบานอยู่ได้สิบสี่วัน บานได้สิบสี่วัน ส่วนตัวผู้ นะคะ ดอกตัวผู้เนี่ย อย่างอย่างอย่างเขาบอกว่า ถ้าต้องการให้พืชชนิดนี้ติดผลจากการผสมเกสรของดอกไม้ต้นเดียวกัน นักเรียนควรช่วยผสมเกสรหลังจากเพาะเมล็ดได้กี่วัน อ่ะเราดูก่อน เพาะเมล็ดจนถึงเต็มที่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ สิบสี่บวกเจ็ดได้ ยี่สิบเอ็ด ทีนี้ถ้าจะให้มันผสมกัน ผสมกันได้ถามว่าถ้าดอกตัวเมียบานแล้วดอกตัวผู้ไม่บานจะผสมได้ไหม เวลาผสมต้องใช้ทั้งสองตัวบวกกันใช่ไหมคะ ดอกตัวเมีย มันอีกสิบสี่วันเนี่ยเต็มที่ ส่วน ดอกตัวผู้ยี่สิบวันถึงจะเริ่มบานนะคะ ดังนั้นจุดที่จะ ทำให้ดอกมันได้รับการผสมคือดอกที่ออกช้ากว่า เมียออกแล้วแต่ตัวผู้ยังไม่ออกก็ผสมไม่ได้ เพราะฉะนั้น คือต้องบวกไปอีกยี่สิบวัน มันถึงจะได้ทั้งดอกตัวผู้และดอกตัวเมียมาผสมกันนะคะอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นก็รวมได้เท่าไหร่ ได้สี่สิบเอ็ดวัน ข้อที่สาม มาข้อเก้าวิธีการเพิ่มจำนวนพืช ที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ อาศัยเพศก็อาศัยเมล็ด เพราะฉะนั้นตอบอะไร เพาะมะม่วงนะ ไอ้พวกนี้เป็นอะไรคะ เป็นการสืบพันธุ์แบบ ไม่อาศัยเพศ ข้อดีของไม่อาศัยเพศคือยังไง ไอ้ต้นใหม่ที่เหมือนเดิม ออกผลเร็ว เพราะอายุมันเท่ากับต้นเดิม แต่แต่ไม่มีรากแก้ว เป็นไงคะ เจอลมล้มง่ายค่ะ โค่นง่าย ไม่เหมือนกับการเพาะเมล็ด เมล็ดเนี่ย ต้นแข็งแรง แต่ต้นใหม่มันไม่เหมือนเดิม เพราะอะไร มันมีการแลกเปลี่ยนเกสรตัวผู้ตัวเมียเนาะ ออกผลช้า ออกผลช้า โอเค แต่ว่าเป็นไงคะ มันมีรากแก้ว เพราะฉะนั้นมันก็แข็งแรงนะคะ ทนทาน ข้อสิบ นำพืชชนิดเดียวกันสองต้นมาจับ ชุดการทดลองกอและขอ จากนั้นเด็ดใบพืชที่มีสีเขียว มีขนาดอายุเท่ากัน จากการทดลองแต่ละชุดมาทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีน แล้วทดสอบได้ผล ชุดกอให้ผลไอโอดีน ใส่หยดลงไปปุ๊บได้สีน้ำเงินเข้ม แสดงว่ามีแป้งเกิดขึ้น ส่วนอันที่สองทดสอบไอโอดีนนะ เป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมแสดงว่าไม่มีแป้ง อ่ะถามว่า เอ่อผลจากการทดสอบไปตามข้อใด อ่ะถามนิดนึง ยังไม่ได้ดูช้อยต้องดูก่อน อันนี้มีแป้งแสดงว่า ใบนี้เกิดการสังเคราะห์แสงได้ไหม โอเค อันนี้สังเคราะห์แสงไม่ได้ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการส่งสังเคราะห์แสงดูสมการเลย ต้องมีอะไรคะคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำ บวก คลอโรฟิลล์นะคะ แล้วก็มีแสงแดด ถ้าจะสังเคราะห์แสงต้องมีสิ่งเหล่านี้อ่าแสดงว่ากอต้องมีพวกนี้ครบถ้วน กอไก่และขอไข่ไว้ในที่มืดแต่ไม่ได้ และไม่ได้รดน้ำอ้าวถ้าไว้ในที่มืดก็แสดงว่าไม่ใช่แล้ว กอไก่ขอไข่ไว้ในที่มีแสงอ้าวที่มีแสงไม่รดน้ำมีแสงมันก็ต้องสังเคราะห์แสงได้นะขอไข่สังเคราะห์แสงไม่ได้ก็แสดงว่ามันมันไม่ใช่ละ กอไก่ข้อที่สามการทดลองกอไก่ไว้ในที่มืด ชุดทดลองขอไข่ไว้ในที่มีแสงถ้าไว้ที่มืดก็ต้องมีแป้งสีขาวอ่าแสดงว่าไม่ใช่ ข้อที่สี่ชุดการทดลองกอไก่ไว้ในที่มีแสงอ่ะโอเค ส่วนขอไข่ไว้ในที่มืดอ่ะโอเคถ้าอย่างนี้อันนี้มีแสงก็สังเคราะห์แสงได้ อ่ะโอเคงั้นตอบข้อที่สี่ ไม่ยากเนาะ เราค่อยๆคิดแต่ละข้อเราค่อยๆคิดค่อยๆทำ